ต้องเจอความแหลก เดี๋ยวมาอยู่นี่ ต้องเจอความแหลกอันมากมาย โอ้โห ความแหลก ดื่มแป๊กซี่เลยน่าจะแป๊กซี่แล้วมั้งอันเนี้ย ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย แป๊กซี่ อร่อย อร่อยจากรสธรรมชาติ ได้เวลาเล่นคนเดียวแล้วแหละ วันนี้มาเล่นเกม มาเล่นเกม Roblox map ที่ชื่อว่า Funkin' Friday ไม่พูดเยอะ นะ เดี๋ยว หาของทริกกี้กัน ทริกกี้ ทริกกี้ เท่ไหมล่ะ อย่างเท่เลย เท่นะ เท่เท่เท่ โอ้โหแหลกมาก Easy ไหมอ่ะ hard มากกว่า ขยับดีกว่า โอเค จะได้รู้ว่าคะแนนมีเท่าไหร่ โอ้ย ความแรง โอ้ย แหลกแหลกมาก มันแหลกมากๆ เท่นะ โย่ เท่เท่ smooth ดีครับ อู้อา อู้ อา อู้ อา อู้ อา smooth มาก นี่ย่อย่อย่อ อู้อา อู้ อา อู้ อา อู้ G R R T U U อะไร ดี แก อาอูจีอาอูจี มาเล่นอีกเพลงหนึ่ง อีกเพลงหนึ่ง คนไทยเข้ามาเยอะมาก กินเป๊ปซี่ดีกว่า เอาบังหน้าอีก เอาเพลงต่อไป นี่เอาเพลงนี้ น้ำมัน จะได้เล่น มันสนุกดี เดี๋ยว ไม่คุ้นนะ อ๋อคุ้นละ รู้ว่าเพลงไม่คุ้น 6,000 คะแนนกระจอก อันนี้เลือก normal นะไม่ใช่ hard easy มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ E E E R R E E E โอ้พลาดด้วย อันนี้ไม่พูดนะพูดแล้วมันไม่ได้ยิน R U E E I E E พูดไม่ค่อยได้ยินนะ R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  เพลงเขาทำใหม่หรือเปล่า เพลงมันไม่คุ้นอ่ะ น่าจะทำใหม่แต่มั้ง โหมีแต่ท่อนง่ายๆ โอ้ยโอ้ย 40,000 R U E R E R E E อีกเพลงหนึ่งไม่อยากเล่นเลย มันนานอีกเพลงหนึ่งมันนาน เข้าใจ อีกเพลงหนึ่งมันนาน นานนาน อ่ะเล่นให้โชว์ก็ได้ เพลงนี้ เป็นเพลงร่างทิกกี้เป็นไฟนะจ๊ะ เป็นอะไรที่สวยนะเมื่อก่อนมันยังเป็นหัวโง่ๆนะ ใช่ เหมือนเขาตั้งใจทำมากๆเลยนะ เจ้าทิกกี้ โอ้ย อย่าบังสิ จี อู อา ผมไม่ได้เป็นแฟนคลับของฟิกกี้นะ ก็แค่ซื้อเฉยๆมันเท่ ใช่ มันเท่มาก เท่มาก อย่างเท่เลย ใครๆเขาก็อยากได้ ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมบอกวิธีนะ ไม่ต้องบอกวิธีหรอก ไปดูที่คลิปคนต่างประเทศเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะ ใช่ ดีที่มันไม่มีลูกศรอันนั้นอะ ลูกศรห้ามกด เดี๋ยวผมมาให้ลิงก์กดแล้วกัน เอาไว้ไปดู ถ้าไม่ค่อยได้ยินก็ ขออภัยนะ เพราะว่าเสียงเกมมันดัง ดัง โอ้โห เยอะมากเลยเมื่อกี้ อันนี้กดมั่วๆ พลังแห่งความมั่ว พลังแห่งความมั่ว ผสมด้วยความแหลก ที่กดไม่ได้ครับ ความมันแหลกมาก อันนี้เนี่ย4 เมกก็เล่นได้มั้ง แต่ให้ต้องไปปรับอะไรสักอย่าง เพราะว่ามันแหลกมาก เกมหลุดแน่ไหมเนี่ย ไม่เล่นหรอก มันยาก